เอาละฮะก็สวัสดีเหล่าคนโสดทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับความหวานสามีภรรยาเช่นเคยในเรื่องยังไงภรรยาผมก็น่ารักตอนที่ 12 เสนอเป็นตอนสุดท้าย ความเดิมตอนที่แล้วนาสะได้ทำการจัดปาร์ตี้ทาโกยากิ แต่ในระหว่างดำเนินการชวนคนอื่นมาเนี่ยจิโทเซะก็เข้ามาตามตัวพี่สาวกลับไป โดยใช้เครื่องเล่นเกมเป็นตัวล่อ แต่สุดท้ายเธอก็ทำไม่สำเร็จ แถมต้องมาร่วมงานปาร์ตี้อย่างงงๆอีกด้วย ผลสุดท้ายแล้วนาสะกับซึกาสะจังก็ยังคงอยู่กันอย่างปกติสุขอยู่ดี จนถึงกับหวานขึ้นเลยแหละ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทรูวอลเล็ตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเคเข้าเรื่องรุ่งเช้ามาได้มีโทรศัพท์มาแจ้งเรื่องงานหานาสะคุงเกี่ยวกับปัญหาระบบต่างๆในแอปพลิเคชัน นาสะจึงต้องแก้มัน แต่ด้วยความเป็นห่วงของซึกาสะจังก็เตือนสามีไปอย่าหักโหมมาก เพราะนาสะคุงเป็นพวกชอบทำอะไรเบรกแตกด้วย ซึ่งเธอหมายถึงนาสะชอบทำอะไรเกินตัวจนหยุดไม่ได้นั่นแหละ นั่นก็คือการเบรก แต่นาสะก็บอกไม่ทำอะไรขนาดนั้นหรอก พี่แกจึงเริ่มงานทันที เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆ และแล้วพี่แกก็ทำงานเสร็จ แต่ทว่าต้องแลกมาด้วยร่างกายที่ไม่สบายไอคอกแคกไปซะแล้ว แน่นอนหน้าที่ดูแลต้องเป็นภรรยาอย่างซึกาสะจัง ระหว่างที่นาสะนอนสมนั่นเอง เขาก็พูดขึ้นมาว่า ถ้าซึกาสะจังติดหวัดจะแย่เอานะ ไม่ต้องเฝ้าไข้หรอกซึกาสะตอบกลับไปว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลย ร่างกายฉันไม่เจ็บไม่ป่วยหรอก แต่ด้วยนาสะไม่สบายหัวมันเลยมึนๆ จึงไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดนั้นมากซึกาสะเองก็จัดการดูแลสามีเป็นอย่างดีเลย บริการนู่นนี่ให้ พอจัดการอะไรเสร็จเรียบร้อย เธอก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อให้สามี เธอจึงถ่ายรูปตอนนาสะไม่สบายนี่แหละ มันน่ารักดี ตกช่วงค่ำมาและแล้วไข้หวัดนาสะก็เบาลง โอ้หายไวแท้ พอนาสะหายไข้ปุ๊บซึกาสะนี่รีบถามทันทีเลยว่า อยากกินน้ำอยากกินผลไม้ไหม แต่นาสะเพิ่งหายไข้เลยไม่ค่อยอยากทานอะไรสักเท่าไหร่ คุณภรรยานี่หงอยไปเลย อุตส่าห์อยากบริการสามี สุดท้ายแล้วนาสะก็ต้องยอมกับสีหน้านั้น เขาจึงให้ซึกาสะไปเตรียมเสื้อผ้าให้หน่อย เพราะตัวเขาเปียกเหงื่อซะเหลือเกิน แต่ซึกาสะแนะนำให้เช็ดตัวจะดีกว่า เธอจึงอาสาทำให้เอง ทั้งสองก็เช็ดกันตามปกติของคู่รักนี่แหละ มีอายบ้างนิดๆหน่อยๆ จนกระทั่งเธอขอเช็ดท่อนล่าง ถอดออกให้หมด เพียงเท่านั้นแหละนาสะหันควักปฏิเสธทันที คุณภรรยาเองก็อยากบริการสามีซะเหลือเกิน จนนาสะบอกไปว่า ถ้าผมทำให้ซึกาสะจังบ้าง คุณจะอายไหม นางได้ยินดังนั้นจึงลองจินตนาการภาพในหัวทันทีมันก็น่าอายอย่างที่นาสะพูดจริงๆนั่นแหละแต่ถ้าเป็นนาสะคุงฉันจะยอมให้เช็ดท่อนล่างก็ได้นี่คือคำพูดของเธอพูดมาขนาดนี้ต่างคนต่างอายไปเลยนะสิแม่ยอมทุ่มสุดตัวจริงๆภรรยาคนนี้ พอถึงช่วงเวลานอนก่อนนอนคุณเธอก็มีดุบ่นนาสะบ้างนิดหน่อยที่ทำตัวฝืนตัวเองจนเบรกแตกไม่สบายและเธอบอกนาสะไปว่าจงให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองที่มีแค่ครั้งเดียวฉันเคยบอกไปแล้วนี่ตอนเจอครั้งแรกน่ะนี่คือคำพูดที่เต็มไปด้วยความห่วงใยของเธอระหว่างนอนนาสะก็คิดไตร่ตรองควรดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้สักหน่อยแล้วขณะนั้นเองซึกาสะก็เข้ามากอดพร้อมบอกว่าตอนที่นาสะไม่สบายฉันรู้สึกเป็นห่วงมากก็ยังชั่วที่เธอกลับมาแข็งแรงนาสะหันหลังไปก็ขอโทษเธอที่ทำให้เป็นห่วงพร้อมอธิบายเหตุผลที่ทำงานหนักขนาดนั้นก็เพื่ออยากไปงานวัดฤดูร้อนกับเธอเท่านั้นเองแต่ถ้ามันทำให้ซึกาสะจังเป็นห่วงคงไม่ดีจากนี้ผมจะระวังให้มากขึ้นนะ หวานกันจริงเลย หลังจากอธิบายเหตุผลไปทั้งคู่ก็จ้องตากันอยู่สักแป๊บและแล้วก็บรรจงจูบกันอย่างนุ่มนวลไม่ใช่แค่จูบครั้งเดียวนะจูบหลายทีด้วยหลายทียังไม่พออารมณ์มันกำลังได้นาสะดันลามไปจูบคอภรรยาซะอย่างนั้นน่ะจะเรียกว่าไสคอก็คงจะได้แต่ภรรยาเบรกไว้ซะก่อนเพราะเธอเห็นว่าสามียังไม่หายดีเลยหยุดไว้นี่ถ้าไม่หยุดนะมันคงจะไม่ใช่อนิเมะสำหรับเด็กแล้วล่ะน่าจะเป็นเรทผู้ใหญ่แทนแต่ผมก็อึ้งกับเรื่องนี้เหมือนกันนะไม่คิดว่าจะมีฉากแบบนี้ผมคิดว่าอย่างมากก็มีแค่ฉากจูบเท่านั้นเอง ถัดเช้ามาอีกวันเป็นช่วงเตรียมตัวไปงานวัดโดยทั้งคู่จะใส่ชุดยูกะตะไปขณะที่ซึกาสะกำลังเปลี่ยนชุดนั่นเองเธอก็สั่งห้ามนาสะคุงห้ามดูเธอเปลี่ยนชุดเด็ดขาดซึ่งในใจนาสะก็อยากแอบดูมากแต่พี่แกมีมารยาทมากไปหน่อยถ้าแอบดูมันคงไม่ดีจึงถามภรรยาไปว่าผมขอดูซึกาสะจังเปลี่ยนชุดไม่ได้เหรอซึกาสะได้ยินนี่ถึงกับอึ้งนิสัยด้านนี้ของนาสะไปเลยที่กล้าพูดอะไรตรงๆสุดท้ายคุณเธอก็ยอมให้มองแหละถึงจะสั่งห้ามไปนาสะก็คิดจะแอบดูอยู่ดีแต่เธอจะให้เห็นแค่นิดเดียวเท่านั้นนาสะก็หันมองไปแต่เห็นแผ่นหลังเธอเพียงชั่วครู่เท่านั้นต่อไปเป็นตาของนาสะเปลี่ยนบ้างก่อนจะไปเปลี่ยนนาสะชมซึกาสะก่อนว่าเข้ากับชุดยูกะตะจริงๆนะจากนั้นพี่แกก็จับคางเธอแล้วจูบซะเลยนาสะจูบเธอนานมากนานมากซะจนซึกาสะต้องผลักออกไปอ่ะพร้อมพูดด้วยว่านาสะคุงนี่ก็ตือรือร้นเรื่องพวกนี้จริงๆนะ อันนี้ผมก็ว่างั้นแหละทีนี้ก็ถึงเวลาเที่ยวงานทั้งสองก็เดินชมงานไปพักกินทาโกยากิไปพลางเพื่อรอเวลาจุดดอกไม้ไฟจนไปพบเข้ากับจิโตเซะและอายะพวกเธอได้มาเปิดร้านช้อนปลาข้างทางตามคำสั่งคานาเมะส่วนจิโตเซะโดนอายะลากมาให้ช่วย ซึกาสะเห็นดังนั้นจึงช่วยอุดหนุนสักหน่อย แต่ปล่อยให้นาสะช้อนปลาแทนเพื่อให้เขาโชว์เท่บ้าง นาสะเองก็ไม่ถนัดช้อนปลาสักเท่าไหร่ แต่ภรรยาขอมาทั้งที สามีก็ต้องจัดให้สักหน่อย แต่พอเริ่มจับจริงนาสะไม่ได้เลยสักตัว พี่แกนี่หงอยเดินจากร้านไปเลย สุดท้ายซึกาสะก็ต้องปลอบใจสามีพาไปขอพรที่ศาลเจ้า ซึกาสะก็พูดคำขอออกมาเลยว่า ขอให้สุขภาพนาสะคุงแข็งแรง ขออย่าให้รักขาดสะบั้น นี่คือคำขอของเธอ หลังจากซึกาสะพูดคำขอจบลง นาสะก็ถามเธอระหว่างขอพรไปด้วยว่า ตอนที่ผมนอนเมื่อวานน่ะ ผมคิดนะว่านอกจากเพื่อนของผม จะมีอีกกี่คนกันที่ห่วงเรื่องของผมน่ะ ผมนึกไม่ออกเลยซึกาสะก็ปลอบใจไปว่า ถึงคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนจะเป็นห่วง แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลา แต่ว่านะ ฉันน่ะจะหยุดไว้เอง ก็ชีวิตคุณมันสำคัญที่สุดนี่นาสำหรับฉันน่ะ เรื่องของนาสะคุงสำคัญมากกว่าเรื่องไหนๆอีก นี่คือคำปลอบใจจากเธอ ซึ่งคำพูดนั้นทำให้นาสะรู้สึกดีขึ้นมาก จนถึงขนาดกอดซึกาสะจังเลยทีเดียว กอดยังไม่พอยังจะมีจูบกันอีก แต่โชคยังดีที่คานาเมะมาเห็นทั้งสองซะก่อน ไม่งั้นเราคงเห็นจูบกันจนเอียนแน่ๆในตอนนี้ และแล้วดอกไม้ไฟก็เริ่มเบ่งบาน พวกเขาเหล่าเพื่อนๆ ทั้งหลายของนาสะคุงจึงเดินไปดูดอกไม้ไฟอันสวยงดงามกัน ระหว่างนาสะชมดอกไม้ไฟ ตัวเขาก็พูดในใจว่า ถ้าฤดูร้อนมาอีกแล้วก็ ผมจะมาดูดอกไม้ไฟกับซึกาสะในชุดยูกะตะด้วยกัน กินทาโกยากิด้วยกัน ไม่ว่าฤดูไหนผ่านไป ผมจะกุมมือเธอไว้และมองฟากฟ้าไปด้วยกัน ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตาม นี่คือคำสัญญาของนาสะคุง และแล้วตอน 12 ก็จบลง และนี่ก็เป็นเนื้อหา ยังไงภรรยาผมก็น่ารักตอนที่ 12 ก็ไม่มีอะไรมาก ใครที่ดูเรื่องนี้ก็อย่าไปจริงจังกับเนื้อหามันมาก เอาเป็นว่าเราชมฉากหวานๆของเรื่องนี้ก็พอแล้ว เพียงเท่านี้เบาหวานก็แดกไปตามๆกันแล้ว สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตาม หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าลาโยดาเซตไลน์